ครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเกมเมอร์อายุอีกแล้ว วันนี้ ผมจะมาสอนสร้าง รถแมคโครนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมให้ดูรถแมคโคร ไหนล่ะรถแมคโคร นี่ไงครับ รถแมคโครผมจะสอนสร้างมันดูครับมันก็ไปเสียเท่าไหร่ครับพอก็ใช้ได้นะครับ ก็เตรียมของตามนี้เลย ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอรบกวนนะครับ ไปฟังนะครับฟังฟังดีกว่า ผมก็จะเตรียมแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้ ผมก็จะสร้างค่ายกัน กี่บล็อกวะอืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห่างออกมา ประมาณหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็วางอย่างนี้นะครับก็ สลับทะเลไปอันนี้ไม่เอา แล้วก็ วาง วางสลับอันนี้นะครับ วางตรงกลางเลยนะครับ สลับบล็อกอะไรเนี่ยแบบนี้นะครับผมผมไม่รู้ชื่อมันนะครับก็วางไปเถอะครับวางตามไป อันนี้คือบล็อกแข็งนะครับไม่ใช่บล็อกอะไรนะครับมันเป็นบล็อกแข็ง แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็วางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ครับอย่างนี้เอ้ย เนี่ยวางอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับตอนกลางคืนด้วยแล้วผมไปนอนก่อนแล้วผมมาสร้างนะ อ้าวอะไรเนี่ย มานอนที่ก่อน ออกไปออกไปออกไป แตกนะก็ดิ อ๋อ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  ออกไปดิออกไปออกไป ออกไปดิเฮ้ย
ก็เอาต้นไผ่เบิ่ง
มา โทษทีนะครับเพราะว่าแม่ผมพูดกับผมผมเป็นคนอีสาน ก็ขออนุ อนุญาตรบกวนเสียงพ่อแม่ผมด้วยนะครับ ข้างหน้าบ้านของผมก็มีเสียงคนพูดนะครับ ขอรบกวนด้วยนะครับผมจะมาสร้างต่อละ แล้วก็วางออกมากี่บล็อกวะ ออกมาหนึ่งบล็อกเนาะ อย่างใช่ไหมวะ ไม่เว้ย มันต้องออกมาหนึ่งบล็อกเนาะ มันก็วางข้างบน มันไม่ใช่อย่างนี้ โอ้ย ติดมือมั้งเนี่ย ก็วาง อย่างนี้ ก็จำไม่ได้ แล้วก็วางขึ้นมาชั้นหนึ่งนะ แล้วก็วางมาครับแต่ตรง แต่ต้อง มันมีช่องว่างตรงนี้ครับสี่บล็อก แล้วก็วางกระจกบล็อกครับ เอ้ยไม่ใช่ วางบันไดตรง บันไดอะไรก็ได้นะครับผมจะใช้เป็นบันได บันไดไม้อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ แล้วก็วางครับ แล้วก็ โอ้ไม่ใช่ นี่ทุบอันนี้ออกนะครับไม่เอา ผิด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 วิธีผิดวิธี อย่างนี้ มันก็วางบล็อก บล็อกอะไรวะบล็อกเหลือง แบบนี้ครับบล็อกคอนกรีตสีเหลือง ก็วางไปเลย ใช่ ก็วางนี่ใช่ไหมเออถูกต้อง มันก็วางข้างๆมันแบบนี้ว่า วางแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง บล็อกไม้ แล้วก็ วางแป้นเหยียบเหล็กนะครับ หาแป้นเหยียบเหล็กก่อน อย่างนี้แป้นเหยียบเหล็ก แล้วก็ ข้างๆนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมาประมาณกี่บล็อกวะ หนึ่งสอง โอเค สองบล็อกแล้วครับ วางอันนี้อยู่ข้างบน แล้วก็มากี่บล็อก สามบล็อก ว้ายไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งสองสาม แล้วก็วาง แล้วก็ลงมาหนึ่งสอง แล้วก็วาง แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับอยู่ตั้งล่าง แล้วก็ วางบล็อก ก็ไม่ใช่วางบันไดอันนี้นะครับแบบนั้นนะ แล้วก็วางตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเอ้ยยังไม่เสร็จนะครับยังไม่พอเท่านี้แล้วก็เราก็จะเสริมความ ความหล่อความเท่เข้าไปนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แมคโครเอ้ยยังไม่เสร็จดี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเลย นี่ครับแมคโคร ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามด้วย บายบาย